สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ครับทีนี้เรามาดูกันว่าตัวตนของตัวคุณเองจะเป็นอย่างไรสำหรับความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณได้ค่อนข้างดีมากๆเลยคือเป็นไพ่ The Star นะครับ The Star เนี่ยมันแปลว่าความหวังมันแปลว่าการหลุดพ้นการปล่อยวางความรู้สึกในการเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีพูดง่ายๆเหมือนเรามีแสงสว่างนำพาชีวิตให้เราไปสู่จุดเป้าหมายความสำเร็จได้โดยที่เรารู้จักแบบปล่อยวางมากขึ้นนะครับแล้วเราจะไปหนทางในทิศทางที่ดีขึ้นแต่อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องพยายามเปิดมุมมองปรับ mindset แล้วก็พยายามละทิ้งปัญหาสิ่งต่างๆไปด้วยอย่าเอามันกลับมานะครับเป็นภาระใจหรือภาระความรู้สึกของเราเราก็ต้องปล่อยวางแล้วเราจะเหมือนกับเราจะสามารถ ผ่านพ้นกับปัญหาและก็วิกฤตในเรื่องของความสัมพันธ์ The Star เนี่ยบอกเลยว่าถ้า The Star ขึ้นมาเนี่ยในทางไพ่ยิปซีบอกว่าเรากำลังจะเยียวยาตัวเองได้นะครับในเรื่องของความเจ็บปวดความรู้สึกหรือพูดง่ายๆเราอาจจะมีความหวังใหม่ๆเข้ามาหรือพูดง่ายๆเราอาจจะเดินไปถึงณจุดทางตันแต่ตอนนี้มันกำลังจะมีทางใหม่ขึ้นมาให้กับตัวเราเองอิทธิพลใต้สำรับเนี่ยขึ้นเป็น8ดาบนะครับอยู่ที่ว่าเราเองจะสามารถมองเห็นในเรื่องของมุมมองความรู้สึกสิ่งต่างๆเราได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะ8ดาบมาเนี่ยยังไงเราก็อาจจะถูกกักขังอยู่กับความรู้สึกในความมืดมนแต่ถ้าเรา เห็นแสงสว่างแล้วค่อยๆเดินตามแสงสว่างนั้นไปมันก็ย่อมมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการหรือเราก็หาทางออกนะครับกับในเรื่องของความมืดมนนั้นได้ทำให้เราไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับมีไพ่ The Temperance มาด้วย The Temperance หมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการปรับมุมมองปรับ mindset สิ่งต่างๆเป็นการอารุ่มอร่วยกันนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องพยายามเหมือนแบบมองดูนะครับสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเรากับเขาเนี่ยมันเป็นในทิศทางใดถ้ามันเป็นในทาง positive เราก็แค่ทำตามในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะดีแล้วแต่ถ้าเกิดเรานะครับรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ของเรามันไม่พัฒนาขึ้นมันมีแต่ถอยหลังลงมานั่นแปลว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับแปลว่าเราต้องทำอะไรที่มันแบบสิ่งที่มันพลิกไปอีกด้านหนึ่งเพื่อเราจะได้มีการเติมเต็มกันและกันให้มากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเราอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะครับเพราะสิ่งที่เรายึดติดอยู่กับสิ่งที่เราแบบไม่พัฒนานะมันก็อาจจะเป็นในสิ่งเราอาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วทำไมเราต้องพัฒนาด้วยล่ะกับความสัมพันธ์นะครับดังนั้นชาวเมษก็อาจจะต้องปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่อย่างที่ว่า ความรักความสัมพันธ์มันก็เหมือนต้นไม้นะครับต้นไม้มันเติบโตมันถึงขีดสุดแล้วก็จริงแต่เราก็ยังคงต้องเลี้ยงมันไปดูแลมันไปต่อถูกไหมครับไม่ได้แปลว่าเหมือนต้นไม้มันหยุดโตแล้วทุกอย่างมันจบมัน success โดยการที่เราไม่ต้องแบบให้ปุ๋ยไม่ต้องพรวนดินไม่ต้องรดน้ำแล้วอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าต้นไม้ก็ยังคงต้องการรดน้ำทุกวันก็ยังคงต้องการหรือบ่อยๆนะครับหรือใส่ปุ๋ยนะครับอะไรเงี้ยพรวนดินนะกำจัดวัชพืชเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ต้นไม้จะเติบโตถึงขั้นขีดสุดแล้วนะครับยังไงมันก็เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยคือสี่เหรียญบางคนอาจจะยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆว่าทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนเดิมจริงๆมันไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับอยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงแรกอ่ะ มันอาจจะดูหวานชื่นเหมือนแบบน้ำผึ้งเดือน5อะไรประมาณเนี้ยที่เขาบอกกันนะครับแต่ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนแบบเริ่มห่างๆเหินๆเริ่มรู้สึกเหมือนแบบ มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วเราก็ยังยึดติดว่ามันจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไปมันไม่มีคำว่าตลอดไปนะครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีวลีเด็ดอะไรหลายๆอย่างที่เขาแชร์กันใน Facebook หรือว่าในเรื่องของ Instagram อะไรก็แล้วแต่นะครับนะหรือ TikTok อะไรแบบเนี้ยก็ช่างนะครับหรือ Face อะไรเงี้ยมันก็คือแบบเราก็ต้องพยายามอย่ายึดติดเราพยายามเปลี่ยนแปลงนะครับ The Temperance เนี่ยคือการถ่ายเทการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเราถึงจะมีความหวังใหม่ที่ดีเพราะอะไรครับเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่เราทำอ่ะมันจะเป็นความน่าเบื่อสำหรับเขาหรือเปล่าเราเองอาจจะไม่ได้เบื่อแต่เขาอ่ะเบื่อหรือเปล่าเราเคยถามหรือเปล่าถูกไหมครับเราก็ต้องพยายามสังเกตดูว่าโอเคถ้าเขาแบบ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน drop ลงมาแล้วเนี่ยแสดงว่ามันก็คือเป็นนัยยะสำคัญแล้วที่บอกว่าเรากำลังจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลดน้อยถอยลงไปแบบนั้นน่ะเราก็ต้องพยายามเพิ่มพูนหรือเติมเต็มหรือเปลี่ยนแปลงนะครับสถานการณ์ทุกอย่างให้เข้ากับ ปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็มีไพ่ใบนี้8เหรียญเกิดขึ้นมา 8เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวเราเองก็ต้องพยายาม ทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับบางทีเราก็ต้องตั้งใจนิดนึงกับการแบบดูแลเอาใจใส่กันและกันเนาะแต่อย่ามากเกินไปนะครับเอาพอดีพอดีอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีอะไรที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ทุกอย่างมันคือความสมดุลนะเนาะถ้าเราปรับความสมดุลได้ทุกอย่างมันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย8เหรียญคือการดูแลเอาใจใส่กันแต่ถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นจุกจิกจู้จี้นะครับกลายเป็นเหมือนกับว่า คนอื่นหรือเขาอาจจะมองแบบ negative กับเรานะครับทั้งที่เราแบบก็ใส่ใจดูแลมากเกินไปอะยังไงมันก็แบบมันก็คือกลายเป็นจุกจิกจู้จี้อย่างที่บอกไปดังนั้นเราก็ลดพลังงานลงไปสำหรับใครที่ดูแลนะครับ take care มากเกินไปเราก็ต้องพยายามมีระยะห่างกันบ้างเพื่อให้ปัญหาสิ่งต่างๆนั้นลดน้อยถอยลงไปมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบโอเคขึ้นเพราะเราสมดุลได้ balance ได้ทุกอย่างมันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ส่วนใครตอนนี้กำลังมีปัญหากับในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะก็อาจจะต้องค่อยๆปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกสิ่งต่างๆบางทีเราอาจจะรู้สึกมืดแปดด้านเลยแหละว่าแบบจะทำยังไงดีตอนนี้ทำไมเขารู้สึกแบบไม่โอเคเลยทำไมเขารู้สึกเหมือนกับ มีปัญหากับเรานะครับหรือเราพยายามพูดเราพยายามแบบสื่อสารแต่เขารู้สึกเหมือนปิดกั้นเหมือนเขาพยายามแบบไม่ค่อยอยากจะฟังเราบางคนอาจจะถึงขั้นแบบ บล็อกนะครับหรือบางคนอาจจะไม่บล็อกอ่านแต่ไม่ตอบแบบนี้ก็ได้8ดาบนะครับ มันทำให้เราไปต่อไม่ได้เพราะเราส่งข้อความเขาก็ไม่ตอบเราโทรไปเขาก็ไม่รับถูกไหมครับหรือบางคนก็โดนบล็อกไปเลยหรือบางคนก็ไม่ได้โดนบล็อกก็จริงแต่อยากจะบอกว่าถ้าเราใจเย็นๆค่อยๆคุยกันบางทีเนี่ยการสาเหตุของการบล็อกน่ะส่วนมากอ่ะมันก็มาจากการที่เรากับเขาอ่ะมีปัญหากันในเรื่องของความรู้สึกมีคิงถือดาบเกิดขึ้นคิงถือดาบเนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าเราอารมณ์อร่วยนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันอะไรที่มันมีปัญหาความไม่เข้าใจ The Tower เราต้องพยายามเคลียร์กัน แต่การเคลียร์เนี่ยนะครับเราก็ต้องเคลียร์ใจตัวเองด้วยเนาะเพื่อให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางเดียวกันบางครั้งเนี่ยผมเคยเห็นนะครับหลายคนเนี่ยอยากเคลียร์ปัญหา แต่พอเวลาเคลียร์จริงๆแล้วอะ อีกฝ่ายหนึ่งเคลียร์แล้วแต่เราอะบางทีเราไม่เคลียร์นะ เรายังแบบติดภาพลักษณ์ภาพจำยังแบบรู้สึกว่ามันแบบ เคลียร์ไม่สุดเหรอหรือว่าอะไรแบบเนี้ยหรือบางคนอาจจะจบไปแล้วแต่ยังมีความรู้สึกยังอยากเคลียร์อยู่เลยอะนะครับทั้งที่ตามจริงมันจบไปแล้วอะแต่เรายังมีความรู้สึกว่าเรายัง sensitive อยู่เรายังอยากเคลียร์กับความสัมพันธ์ในสลับบางครั้งหรือบางคนก็ปิดกั้นนะครับเคลียร์ไม่ได้อะเพราะว่าถูกปิดกั้นหรือเขาไม่ตอบไงแบบนั้นเป็นต้นนั่นคือปัญหาใหญ่เลยที่ทำให้เรากับเขามี negative ต่อกันและเราก็มีความรู้สึกว่าอ๋อ ใช่สิ เขาคงไม่รักเรา เขาคงไม่ชอบเรา เขาเลยไม่อยากคุยกับเรานะครับ เรากลับกลายเป็นมอง negative ไป ตามจริงแล้วอ่ะปัญหาสิ่งต่างๆอะครับ มันอยู่กับความรู้สึกที่เราต้องดู emotion ของเราด้วยอ่ะ emotion ของเราคืออารมณ์ความรู้สึกของเราว่าเรา negative มากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเราอ่ะมองอะไรนั้นเป็นในแง่ลบเกินไปไหม หรือว่าเราอ่ะค่อนข้างแบบ just ตัดสินอะไรกับเขามากเกินไปหรือเปล่า กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ บางทีอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ทำทุกอย่างดีดีที่สุดแล้วแหละ ใช่คุณอาจจะทำดีที่สุดแล้ว แต่มันอาจจะไม่ได้ดีพอ หรืออาจจะไม่ได้ดีในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ เหมือนกับมีวลีเด็ดที่พ่อแม่หลายคนอ่ะ ชอบบอกว่าฉันผิดตรงไหน ฉันก็แค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับลูกเท่านั้น แต่ตามจริงอ่ะ หลายคนก็ตอบคำถามต่ออีกว่า แล้วคุณเคยถามลูกหรือเปล่า ว่าลูกต้องการในสิ่งที่คุณบอกหรือเปล่า คุณจัดแจงให้หรือเปล่า นะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน เราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยที่ดีที่สุดที่เราบอกเนี่ย มันดีสำหรับเขาหรือเปล่า เขาต้องการไหม นะครับ เราก็ต้องหันกลับมาดูด้วย เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะครับ เป็นกลางที่สุดเนาะอะไรประมาณนี้ ถ้าเขาจะมีอีโก้ ถ้าเขาจะมีปัญหากับเรา เราก็พยายามถอยห่างออก ถ้าเขากำลังจะมีปัญหากับเรา ให้เราถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เขาเรียกว่าถอยก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ตั้งหลัก แล้วเพื่อให้เขาลดอารมณ์ความรู้สึก เพราะถ้าเกิดเรายิ่งเดินหน้าเข้าไปอ่ะ ยิ่งจะทำให้เขากับเรามีปัญหามากขึ้น ปัญหามันจะไม่จบแค่ทะเลาะ แต่มันจะเป็นการจบเลิกลาได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักลดลาวาศอกนะครับ คิงถือดาบคือการอารุ่มอร่วยกัน เราต้องรู้จักถอยออกมา เพื่อให้ทุกอย่างมันดูยุติ ไม่ใช่เดินหน้านะครับ เพราะไม่งั้นปัญหาอุปสรรคมันจะยิ่งถาโถมด้วยอารมณ์ ความรู้สึกตามจริงอ่ะตอนนี้อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันเข้ามาทดสอบกับตัวคุณแล้ว มันอยู่ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะ ผ่านวิกฤตในเรื่องของ Tower ได้หรือเปล่าแบบนั้นเป็นต้นเนาะ ไพ่เนี่ยโอกาสของการแบบทะเลาะกันเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะ หรือปัญหาความแบบ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจกันและกันเนี่ยมันยังพอมีปัญหาอยู่อย่างที่บอกว่าอย่ายึดติดให้เราแบบพยายาม เปลี่ยนแปลงนะครับ ปรับปรุงสถานการณ์ แล้วก็พยายาม healing ตัวเองนะครับไพ่ใบนี้คือการ healing ตัวเองอีก1ใบ2ใบนี้คือการ healing ตัวเองทั้งคู่ The Star คือความหวังใหม่นะครับการปล่อยวางส่วนไพ่ใบนี้คือ6ดาบ6ดาบเนี่ยเป็นไพ่กลางๆถึงค่อนข้างดีนิดๆคือหมายถึงว่าเรากำลังแบบปล่อยวางความรู้สึกบางทีอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่นิ่งคุณแค่เงียบคุณแค่อยู่ใน safe zone ของตัวเอง สักพักหนึ่งไม่ต้องติดต่อไม่ต้องคุยกับเขาเลยนะครับปล่อยวางไปก่อนพักหนึ่งทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นเองนะครับเพราะถ้าคุณต่อความยาวสาวความยืดสุดท้ายปัญหามันก็ทะเลาะกันไปแต่ถ้าเรารู้จักที่จะหยุดอย่างที่บอกอะหยุดแล้วถอยห่างออกจากความสัมพันธ์มันจะทำให้คุณมองอะไรได้ชัดขึ้นมันจะทำให้คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับแล้วทำให้เขาอะ รู้จักในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเรานะครับเพราะถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่กับเขาทะเลาะกับเขาเขาจะมองไม่เห็นหรอกว่าสิ่งที่เราทำอะไรไปเนี่ยเพื่อเขาเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นหรอกนะครับดังนั้นถ้าเราอดทนนะครับปล่อยวางแล้วก็รอคอยไปอีก3ไม้เนี่ยคือการพัฒนาความสัมพันธ์โดยการที่เราต้องให้เวลากับการอดทนการรอคอยนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้เด็กถือเหรียญประคับประคองเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์นะครับปัญหาสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราเองพยายามแบบอดทนรอคอยแล้วต่อยอดพัฒนาให้ดีเรียนรู้กันให้มากนะครับแล้วเราจะทำให้ เขาเนี่ยกลับมานะครับหรือส่งข้อความมากลับมาก็ได้เช่นกันนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นลักษณะของการตอบรับหรือการส่งข้อความกลับมาหาตัวคุณนะครับแบบปุบปับฉับพลันนั่นเองเนาะมันก็มีโอกาสที่จะไปในทางที่ดีขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์การที่เราไม่ตามการที่เราไม่ไปคุยการที่เราหยุดก่อนถอยก่อนมันจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่กดดันและเขาไม่อึดอัดเขาก็จะค่อยๆเปิดรับพลังงานอาจจะกลับมาคุยกับเราดีขึ้นหรือส่งข้อความหาเราก็ได้เช่นกันถ้าคุณยังอยากมีเขาในชีวิตนะครับหรือยกเว้นแต่คุณจะตัดและ move on อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ